วันนี้นะคะจะขออนุญาตอธิบายวิธีขั้นตอนนะคะการมาฉีดวัคซีน Covid-19 นะคะในหน่วยฉีดโรงพยาบาลมหาสารคามนะคะจุดที่1นะคะเราจะเริ่มมาที่จุดกรอกประวัติก่อนนะคะ ส่วนสิ่งที่สำคัญคือต้องแจ้งเพื่อทราบเลยนะคะท่านไหนที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะเราจะต้องให้ท่านกักตัว 14 วันแล้วก็ มีผลตรวจเชื้อไวรัสโคโรนามาให้เรียบร้อยโดยวิธี RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ ก็จะมายื่นที่เจ้าหน้าที่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแลท่านอยู่นะคะจะมีการซักประวัติแล้วก็วัดอุณหภูมิซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะลงไปในใบความยินยอมนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะผ่านช่องนี้นะคะพอนะคะเราจะลำเลียงขึ้นไปทีละแถวนะคะประมาณขึ้นไปครั้งละ30 คนนะคะเพื่อไม่ให้ประชาชนจะต้องไปรอข้างบนแออัดนะคะเราจะค่อยๆขึ้นไปนะคะโดยที่จะมีการถือป้ายนะคะว่าจากจุดนี้ขึ้นไปจุดด้านบนค่ะดูป้ายจะมีป้ายเจ้าหน้าที่ถือป้ายนะคะขึ้นบันไดผ่านตรงจุดนี้นะคะฉีดวัคซีน Covid-19 นะคะ สำหรับ ท่านที่มาด้วยรถเข็นนะคะจะขึ้นทางด้านประตูหน้านะคะแล้วก็จะ มีสโลปให้เข็นขึ้นมาที่ห้องประชุมได้เลยนะคะเมื่อถึงจุดลงทะเบียนเบอร์1นะคะเราก็จะยื่นบัตรประชาชนค่ะทุกคนต้องมีบัตรประชาชนมานะคะแล้วก็ยื่นให้ที่เจ้าหน้าที่นะคะเมื่อเสียบเข้าที่เครื่องปั๊บเนี่ยจะได้บัตรคิวขึ้นมาเป็น QR code ค่ะสำหรับจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะถ้าประชาชนท่านไหนมาแล้วยังไม่มีชื่อลงทะเบียนนะคะสามารถที่จะมาให้เจ้าหน้าที่แอดไลน์โรงพยาบาลให้ได้นะคะเพื่อที่จะส่งรายชื่อท่านเข้าไปในระบบของโรงพยาบาล ขั้นตอนการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะนี่จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะซึ่งจะเชื่อมกับฐานข้อมูลของโรงพยาบาลได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเข้ามาสู่บริเวณที่2นะคะมีการวัดความดันนะคะทุกคนจะมี QR code ติดอยู่บนกระดาษนะคะแล้วก็มาที่จุดวัดความดันกันค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะคนไข้จะมี QR code คนละ1อันนะคะตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็จะใช้สแกนนะคะพอสแกนเสร็จก็จะสามารถวัดความดันเป็นประวัติของคนไข้แต่ละท่านค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นจุดที่ซักประวัตินะคะเมื่อเราวัดความดันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการซักประวัติซ้ำอีกทีนึงนะคะว่ามีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมนะคะมีการแพ้วัคซีนหรือมีโรคประจำตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะจะมีจุดที่มีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะคอยดูแลเป็นพิเศษค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะถ้าท่านไหนมีปัญหาโรคประจำตัวที่กังวลนะคะสามารถที่จะมาปรึกษาแพทย์และเภสัชกรได้นะคะจะมี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เภสัชกรดูแลท่านตลอดค่ะ ค่ะเรามาถึงจุดที่4นะคะเป็นจุดพักรอฉีดวัคซีนนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งรอตามเก้าอี้นะคะจะเป็น เรียงไปตามลำดับคิวนะคะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะเป็นจุดที่5นะคะจุดฉีดวัคซีนนะคะจะมีพยาบาลนะคะที่จะคอยฉีดวัคซีนให้ท่านนะคะโดยที่ วัคซีนเราจะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นจุดให้คำแนะนำหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะจะมีทันตแพทย์นะคะดูแลดูเวลาให้ท่านนะคะว่าครบ30นาทีเวลาไหนแล้วท่านจะลงเวลาให้นะคะแล้วก็ให้คำแนะนำว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะสังเกตอาการอย่างไรบ้างนะคะโดยที่เราจะมีคำแนะนำให้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของโรงพยาบาลนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะและอาการไหนเป็นอาการที่ผิดปกติที่ต้องแจ้งพยาบาลนะคะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นจุดพักรอหลังฉีดวัคซีน30นาทีนะคะจะเป็นบริเวณที่ให้นั่งได้อย่างสบายนะคะเว้นระยะห่างนะคะเพื่อความปลอดภัยและควบคุมการติดเชื้อนะคะโดยที่ท่านสามารถที่จะดูเวลาได้นะคะทางด้านซ้ายและขวานะคะจะมีจอให้ท่านดูนะคะโดยที่จอจะแสดงจำนวนการฉีดวัคซีนของวันนี้นะคะว่าเราฉีดวัคซีนไปได้เท่าไหร่แล้วนะคะเมื่อรอที่จุดเบอร์6แล้วนะคะถ้าระหว่างสองข้างทางนะคะจะมีทีมแพทย์ฉุกเฉิน ทางซ้ายและขวานะคะถ้ามีอาการผิดปกติสามารถยกมือแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะสำหรับจุดสุดท้ายนะคะจะเป็นจุดเบอร์7นะคะเป็นจุดที่จะออกใบนัดการฉีดวัคซีนเข็มที่2ของเรานะคะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่1แล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุดออกใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะที่สามารถที่ใช้เดินทางไปที่ต่างๆได้นะคะฉีดวัคซีนป้องกัน Covid-19 มี7ขั้นตอนง่ายๆนะคะสะดวกสบายขอเชิญทุกคนนะคะมาร่วมฉีดวัคซีนคืนความเข้มแข็งให้จังหวัดมหาสารคามกันค่ะขอบคุณค่ะ